ครับหลังจากที่เรา หาเสียง ดังนะครับระหว่างถอยหลังนะครับก็เจอเจ้าตัวปัญหาแล้วครับก็เป็นลูกปืนแบริ่งนะครับประคองเพลานะครับ
ไปดูย้อนหลังได้ออกได้ออกทุกคน ออกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วตั้งแต่คันนู้นแล้ว
ช่องอะไรพี่
เล Rest House Garage
โอ้ยช่างลูกโวยพวกนี้เอง
ครับหลังจากแก้ไขแล้วตอนนี้ก็ใส่คืนนะครับเพื่อจะ ทดลอง test นะครับ แต่ทีนี้เรายังไม่ได้ แบริ่งนะครับก็แค่ทำการอัดจระบี แบริ่งเข้าไปก่อนนะครับเพื่อลองดูว่าเสียงมันจะลดลงหรือเปล่านะครับ ฝั่งเกียร์ฝั่งอะไรก็ ไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะครับผม
นี่ครับ ก็เป็น ยางแท่นเครื่องที่เราเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็เช็คสภาพทั่วไป นี่ก็ไม่มีอะไร เหมือนเดิม โอลิงเทคนะครับ นี่เจ้าสำนักจัดให้ เปลี่ยนให้เอง ครับหลังจากเปลี่ยน แท่นเครื่องนะครับฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ซีล ฝา เครื่องนะครับด้านขวานะครับที่น้ำมันมันเยิ้มนะครับ เปลี่ยนโอลิง แล้วก็เช็ค แบริ่งนะครับตอนนี้เราก็หาแบริ่งอยู่ สตาร์ทเครื่องลองไฟ engine ขึ้นกำลัง เช็คโค้ดอยู่นะครับว่ามาจากอะไรนะครับผม ตอนนี้ก็ขับ ปกติแหละที่ไปลอง เดี๋ยวแค่เช็คเฉยๆว่าโค้ดมันมาจากอะไร ตอนนี้แบริ่งน่าจะต้องหานะครับยังไม่เจอ เบอร์ที่มัน ตรงกับ ที่ถอดออกมานะครับ ครับผมหลังจากไฟ engine ขึ้นนะครับก็เจอสาเหตุแล้วก็ ปลั๊กไม่ได้เสียบนะครับ ก็ เอามา test นะครับ เดี๋ยวแบริ่งก็จะ รอเปลี่ยนอีกทีนะครับ ตอนนี้เจอของแล้วเดี๋ยวต้องสั่งของก่อน ตั้งวาล์วใหม่นะครับอัตราเร่งดีเลย เพลิน ครับผมก็ตั้งวาล์วใหม่แล้วนะครับอัตราเร่งก็ดีนะครับแก๊สก็จูนไปแล้วนะครับ สำหรับเครื่อง 2004 นะครับ Honda Stream นี่นะครับ อันนี้ก็จบแล้วเหลือแค่รออะไรแบริ่งอันเดียวนะครับ ก็ไม่มีอะไร รถบ้าน ใช้งานสมบูรณ์นะครับ จากทำรถไปเที่ยวตอนนี้กลายเป็น ต้องใช้ทำรถไปทำงานนะครับ ก็ ไว้ดูอัปเดตต่อไปนะครับว่า รถไปเที่ยวเราจะทำอะไรต่อนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม